รู้ไหมครับว่าโลโก้งานประชุม เอเปค สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ใครเป็นคนออกแบบ เราไปพบกับเจ้าของผลงานกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิวครับผมเอ่อชื่อจริงชวนนท์วงศ์ตระกูลจงครับ เรียนอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ภาคสถาปัตยกรรมครับผม เราชอบการดีไซน์ในการออกแบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแปลกใหม่ ให้คนได้เข้ามาใช้ทำให้คนประทับใจ ย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเลยประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมครับเป็นช่วงปิดเทอมเลื่อนไปดูในเว็บไปเจอกับประกวดแบบโลโก้เอเปกแล้วก็เห็นว่าปีนี้ไทยเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพการประชุมระดับโลกเอเปกก็เลยเห็นโอกาสที่ดีมากๆในการแสดงความสามารถตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองครับ ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ที่จะลอง research เมื่อก่อนเนี่ยเอเปกมันมีโลโก้อะไรมาบ้าง คิด concept แล้วก็ช่วงที่สองเนี่ยก็จะนานหน่อยประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ ที่จะทำยังไงให้ตัวกราฟิกมันลงทำยังไงให้ดูแล้วมันสวยมาพัฒนาส่งให้คณะกรรมการดู feedback แล้วก็แก้ไขแบบนี้เรื่อยๆครับ ฉลอมเพราะว่าเรามาดูว่าเอ้ยสัญลักษณ์อะไรที่มันแสดงความเป็นไทยที่มัน go inter สัญลักษณ์ทางการค้าของประเทศไทยเนี่ยมันคืออะไร ก็เลยว่าเป็นฉลอมเราคุ้นเคยว่ามันใช้ในการแลกเปลี่ยนกันมานาน ใน generation ของเราเราเนี่ยมีความทรงจำกับฉลอมเนี่ยที่แตกต่างกัน character ของฉลอมเนี่ยมันเป็นตอกไม้ไผ่ ในตัวโลโก้เนี่ยมันก็จะเป็นสานกันจนเกิดช่องว่างทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ช่องว่าง ซึ่งแสดงถึงทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจครับ มันก็จะมีเส้นที่พุ่งขึ้น ก็จะสื่อถึงความเจริญของประเทศสมาชิกที่จะเข้ามาประชุมแล้วก็ได้มาพูดคุยกัน มีประกวดสตาร์ทอัพกับเพื่อนๆ ที่ Hack Thailand ให้เรามาลองสร้างธุรกิจภายในแบบ สามถึงห้า วัน เป็น Travel Tech กู้ยืมเงินเพื่อการท่องเที่ยว ชื่อมันก็คือยักษ์เที่ยว ก็เป็นแนว Travel Tech บวกกับ FinTech ที่มันเป็น Insurance ประเภทนี้ครับ เข้าไปในเว็บหา Pinterest หรือว่า Behance หรืออะไรพวกนี้ครับ ที่จะเป็น inspiration ให้เราต้องบอกว่าการออกแบบเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ ก็มีภูมิปัญญาหลาย ๆ อย่างที่ดีไซเนอร์ต่าง ๆ เนี่ยได้ develop มารุ่นสู่รุ่นเขามันก็ดีขึ้นมาเรื่อย ๆ ครับผมเราก็ดึงตรงนั้นเนี่ยมาใช้ แต่ในขณะนั้นก็ผสมผสานอะไรหลาย ๆ อย่างเข้าไปทำให้เกิดเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็คือการออกแบบที่ผมเข้าใจแล้วก็เชื่อในสิ่งนี้ครับ ตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นประธานรับน้องด้วย เรียกว่าหนักหนา <laughs> สาหัสลำพังงานคณะเนี่ยหลายคนก็คือไม่ได้นอนแล้ว แต่ว่ามันก็คือความจำเป็นแล้วก็ความท้าทาย เหมือนกับฝึกเราในการทำงานจริงด้วย ว่าเราจะต้องสู้กับ deadline ตลอดเวลา ก็ต้องทำเหมือนกับต้องมี visual ครับ อย่างเช่น Google Calendar อะไรพวกนี้ที่จะช่วยเราในการ track หาอะไรทำเยอะๆ <laughs> ว่าถ้าเรายังไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร เราต้องไปลองทำอะไรเยอะ ถ้าเราแค่มาดูรีวิวว่า เอ้ย อันนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มันไม่มีทางรู้ได้ พอเราลงไปทำจริงปุ๊บทุกอย่างมันต่างไปหมด ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจว่าตัวเราเองเนี่ยชอบอะไร คือการลงไปทำงาน ลงไปทำกิจกรรม อาจจะช่วยได้ในการทำให้เรารู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็มีเป้าหมายอะไรในอนาคตครับผม